สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะคะ ตรงมาสุดซอยอยู่ขวามือนะคะ ชื่อเต็นท์ว่าต้น Used Car นั่นเอง วันนี้นะคะเอิญจะมารีวิวตัวรถเป็นตัว HONDA Civic FB นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้เลยนะคะ ได้รถเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ จดปี สองพันสิบสาม มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวรถคันนี้ได้สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้ รอบคันภายนอกและภายในกันเลย สำหรับตัวรถนะคะมาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ ที่จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะหนึ่งเส้นพร้อมกับเส้นลาดยาวด้านล่างสีสองเส้นนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย ตัวรถมีโลโก้ Honda นะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นรังผึ้งนั่นเอง ทะเบียนรถหนึ่งทอไก่ทอทงหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนะคะ เป็นป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถถือว่าสวยจริงเดิมจริงสีขาวด้วย เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กมาด้วยนะคะ หัวน็อตห้ารูมีโลโก้ Honda อยู่ครบแบบนี้เลย ได้เป็นแม็กเดิมๆที่สวยมาก ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลยนะคะ มาพร้อมยางที่จะได้นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วด้วย นี่สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกระจกเดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกันของตัว Honda นะคะ ตัวรถติดฟิล์มใหม่มาให้รอบคัน อาจจะมีชิชชู่อยู่ด้านในของตัวรถนะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่มีมาให้วิสัยทัศน์รอบคันถือว่าดูดีมากๆเลยสำหรับตัว HONDA Civic FB นะคะ เป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากและก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนนะคะ ตัวรถมาพร้อมกับตัวโลโก้ของตัว Civic แล้วก็มีโลโก้ของตัว Honda นะคะ ด้านหลังของคันนี้ หนึ่งจุดแปด i-VTEC นะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายถือว่าสวยเดิม ใครที่ชอบท้ายแบบนี้ต้องแนะนำเป็นตัว Civic เลย นี่ มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ ที่ติดมาให้เรียบร้อย เรามาดูด้านหลังกันบ้าง เมื่อกี้เอิญกดจากรีโมทนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะยังไม่มีที่เปิดด้านหลังมานะ พื้นที่ด้านในนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Civic คันนี้ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสองใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานกับต่างจังหวัดอยู่ก็ต้องแนะนำเลยสำหรับตัว HONDA Civic นะคะ มาพร้อมโครงสร้างนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวลอง แกะให้ดูนะคะ โครงสร้างเดิมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน กดไปนะคะ มีรอยเล็บแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าบอดี้ด้านท้ายเขาเดิมๆจริงๆนะคะ นี่ สวยมากๆ สำหรับตัว Civic พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะ ตัวรถได้เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ไฮโดรเจนทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ทุกจุดก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน กระจกเดิมๆเลยของ Honda Honda นะคะ Honda อยู่ครบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูภายในกันบ้าง สำหรับภายในตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวคาดนะคะ ลายไม้นะคะ สีดำแบบนี้ มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกได้นะคะ ออโต้นะคะ กระจกบานเลื่อนของฝั่งคนขับด้วย ด้านในตัวรถนะคะ ภายในนะคะ วิสัยทัศน์บอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าเขามีกระจกนะคะ นี่ช่วยในการขับขี่นะคะ มุมอับสายตานะ อันนี้ก็คือมีมาให้เรียบร้อยเลย สวยมากๆ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนั่นเอง นี่ลองสตาร์ทแล้วนะคะ บอกเลยหน้าปัดนะคะ เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่มีไฟโชว์นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ได้นะคะ วิสัยทัศน์แล้วก็พื้นที่ตัวจอคือเท่มาก แล้วก็ทรงสปอร์ตมากๆนะคะ นี่ ตัวรถมาพร้อมกับตัวนี้เลย จอวิทยุเป็นวิทยุเดิมๆของรุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ก็รองรับให้กับผู้ลูกค้าเรียบร้อยด้วย มาพร้อมกับแอร์นะคะ ที่จะได้ปรับเป็นออโต้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ตั้งค่านะคะ เป็นออโต้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยว่า ดีจริง แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยสำหรับตัวรุ่นนี้สเปคนี้นะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาไว้ใช้งานแน่นอนนะคะ ยิ่งหากับปีใหม่นี้อยู่นะคะ ก็ต้องแนะนำเลยนะคะ รีบจัดรีบจองนะคะ คุณลูกค้าขาของเอิญจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดนะคะ นัดวันเข้ามาดูรถมาลองขับก่อนได้นะคะ ของเอิญเปิดทุกวันนะคะ เปิดทำการทุกวันเลย เปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งนะ นัดเข้ามาดูรถได้นะคะ มีที่ชาร์จแบตนะคะ เป็น power outlet นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เสียบด้านล่างได้เลย มีที่วางของนะคะ มาให้เรียบร้อย คอนโซลตรงกลางเขาจะเป็นสีเบจนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ มีที่วางแก้วมาให้สองจุด ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดแบบนี้ได้เลยนะ ที่อิงไหล่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสาย ยู เอส บี มาให้เรียบร้อยเลย ภายในของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะหนังสีเบจนะคะ มาพร้อมกับพื้นที่ด้านบนคันนี้ก็จะมี ไฟสองแผนที่มาให้ สอง จุดของตัวรถเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆนะคะ มีกระจกมาให้นะคะของฝั่งคนขับด้วย แล้วก็มีในส่วนของตัวฝั่งคนนั่งด้วยนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะ สวยๆเดิมๆ แอร์แบ็กคู่หน้าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องก็ได้เช่นเดียวกัน ตั้งค่าเมนูก็ได้เหมือนกันนะคะ รับสายนะคะ ด้านล่างของตัวรถได้เลยนะคะ นี่ด้านล่างของตัวพวงมาลัยได้เลยนะ ดีมากเลย ออปชันเขาครบเครื่องมากๆด้วยนะคะ มาพร้อมกับด้านหลังนะคะของตัวรถนะคะ พื้นที่ด้านหลังเครื่องพันแปดตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน นั่งสบายติดตั้งคาร์ซีทได้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย ภายในตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทั้ง สี่ จุดเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหลังเลย ได้เป็นในส่วนของตัวรถที่ถือว่าแนะนำและก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับตัว HONDA Civic นะคะ เอฟ บี รุ่นนี้เลยนะ เดี๋ยวพาคุณลูกค้านะคะไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นยังไง โครงสร้างเป็นยังไง และภายในห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย พาลูกค้านะคะมาดูสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda หนึ่งจุดแปด นะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์เดิมๆเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ที่สำคัญตัวเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา มาพร้อมโครงสร้างนะคะ หัวน็อตด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยถอด ไม่เคยแกะมาทำสีหรือว่าเปลี่ยนแน่นอนนะคะมาพร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะคะ เลขตัวรถก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะคะ และที่สำคัญโครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม ก็จริง แต่ว่าตัวเครื่องยนต์และก็ห้องเครื่องไม่ช้ำและที่สำคัญรถไม่โดนมาแน่นอนนะคะ นี่ สติกเกอร์มอกกับเลขตัวรถก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะ สวยเดิมมากๆนะคะสำหรับตัวรถที่จะได้ไปเป็นตัว HONDA Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นั่นเอง แนะนำนะคะเป็นขาวคันนี้เลย สวยเดิมมาก นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถเป็นตัว HONDA Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง จุดปี สิบสาม คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์เพียง หนึ่งแแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ เป็นรถมือเดียว บอดี้เดิม โครงสร้างเดิมเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ จองคันนี้นะคะ ไว้ก่อนเพื่อล็อกสิทธิ์ให้กับคุณลูกค้าเองนะคะ เป็นผลประโยชน์ของทางคุณลูกค้าเองเลย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ถ้าดูเป็นซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นเดียวกัน ถูกใจคันนี้ สามารถติดต่อมาหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ สามารถแอดไลน์นะคะ มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ